ปืนยิงยากมาก ติดปัญหาเดียวเลยไม่ศูนย์เล็งนี่แหละ
หมอ
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เต็มเลย
โอ้ยล่าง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  สเต็ปการเล่นหมอ ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตื่นขึ้นมาไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
มีคนตาย ไม่ว่ายังไงกูจะซุป มึง
A sentry kit is available near your location.
โอ้ตกใจ ระเบิด มีคนตาย
เพื่อนเรา
สิบเออ
มีคนตายข้างล่างโอ้อยู่ข้างใต้ฐานชัวร์เลย ใต้บังเกอร์
โอ้ย
ว้า
ว้าวรถถัง
รถถังยิงกู ลุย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 โอ้โหรถถังมันใช่ไหมเนี่ย อ้าว เจ็บเหลือเกิน โอ้ย ใครตายโอ้โอ้ เออแหละ จ้องอะไรจะชุบเพื่อนอย่างเดียว
ยิงมาเหรอขาอ่อนนะ
จริงจ้องจะชุบเพื่อนอย่างเดียวเลย
ไปจุดดีโดนจุดดีโดน
We have lost objective Apples.
เกิดละ
We have lost objective Duff.
ไปเน้นคิวครับเน้นชุบ
ไม่เป็นไรผมจะไปกับพี่เอง
โอ้โหนี่นี่นี่ตัวนึง อ้าววิ่งเลย
เลยนะสองคน
วิ่งเลย โอ้กล้าไปแบบโดนแน่ๆโอ้อะไรวะเนี่ย
นู่นนู่นนู่น
ตื่นขึ้นมาเพื่อนไม่ต้องนอน
ไปนะกำลังจะใช้เข็มฉีดยาลองเลย
ว้า ใครยิงกู
ลุกขึ้นมา เข็มมา
กูกระเด็นมาหาเลยนะ โอ้ ว้า
เอาเดี๋ยวนี้ศัตรูนี่หว่า
ไม่ต้องนอน
An enemy airship has arrived.
ที่เหมือนเห็นใครวิ่ง
ผมไม่ถือปืนแล้ว เข็มฉีดยาเนี่ยแหละ
อาวุธที่ไร้แรงทรงอานุภาพ
เฮ้ยมันมีมันมีของช่วย
โอ้โอ้โอ้หลังหินหลังหิน อ้าโค หมอ
มาแล้ว
Halfway there, we have the upper hand.
ข้างหลังพี่นะ หลังนึงเขา
หมอ มานอนอยู่ข้างหน้า ไม่น่าจะมีใครช่วยผมได้ละ
อ้าวเดี๋ยวเพื่อนกูยิงไอ้นี่นี่หว่า อ้าวเดี๋ยว เออดื้อยาผู้ป่วยดื้อยา ต้องใช้สองเข็ม
We are losing objective apples.
ปืนมันก็ยิงยากเหลือเกินว้าโคมีโดนแทง
ไหน
กูตาย
อยู่ไหนวะ
พี่พี่คืนชีวิตไม่ได้ อ่า
ผมกำลังไปชุบ
โอเคกำลังจะเกิดใหม่พอดีเลยต้นไม้ต้นสน ต้นสนข้างหน้า
โอ้ยอย่ายิงกู
โอ้หิวไหม โอเคเอ้า
เข็มฉีดยา เข็มฉีดยาเอ้า
ล่อไปเพื่อน ใครตายวะ
เออหมอ
เครื่องไหน เครื่องอยู่ไหนอ้าวอ๋ออยู่นู่น หมอมาแล้ว นอนคุยกับศพ อ้า โอ้โหกระจุยกระจาย
Return to the combat area.
เอ้า
นี่แน่
กด F กด
นี่แน่
F กด F กด F
Return to the combat area.
เอาอะไรวะ
อะไรอ่ะทำไมไม่ ได้อ่ะ
Return to the combat area.
เอาอู้อู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นสิลุกขึ้น
โอ้นั่งฉี่ตั้งนานอะไรวะ เพียงแค่คุณมีหมอทุกอย่างก็จะ easy กันไปหมด โอ้ยอย่ายิงผม ลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม
ไอเราสไนเราเลือดน้อยอ้าว
อย่า
ชนะแล้ว
แม่งโคตรนำโด่งเลยคะแนน
เมื่อกี้แม่งแพ้แบบยับเลย
ดูคะแนนดิ
โอ้โหสองร้อยกับหนึ่งพัน ว่าเราฝ่ายกันไงเราง่ายถ้าเขาบุกมาไม่ได้ก็สบายเรา
แล้วเรามีหมอแหละโคตรโกง
ใช่หมอแบบ
เพียงแค่คุณมีหมอ
ติ๊ก <laughs> หมอไม่สามสี่คน
ถ้าหมอหมดตี้นี่คือจะโกงชิบหายแล้วเว้ย
เฮ้ย อันนี้คือทีมเราหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยบ้าน่ะ ขอดูสกอร์หน่อย
กูทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ไม่รู้แต่แต้มเยอะแน่ๆล่ะเรา
มันไม่กดแท็บดูไม่ได้วะ
นะไม่มันต้องออกมาทางนี้เพื่อดู
แต่ไฮไลท์ไฮไลท์ไม่มีเราติดเลย
ไม่รู้พี่อยู่ที่สิบสามแต่คิวแปด
คิวแปด
มันคิวเก้า
เล่นหมอแล้วทีมเราทำทำผลงานได้ดีอันดับหนึ่งคืออยู่ในทีมเราไง
เออว่ะ ทีมเราแม่งโคตรโหด ไม่ไอคนเนี้ยมันโหด <laughs> ทำไมเข็มมัน
ใช่ ตายอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
พี่ชุบหน่อย
มามาไม่ดิ ชุบมาโดนระเบิดเหรอโอ้
ผมยังทำอะไรไม่ได้เกิดมาแล้วก็โดนยิงเนี่ย
หมอหมออยู่ไหนเนี่ยสามเมตรเนี่ย
หมดเนี่ย
สามเมตรสี่เมตร สูงมากหมอว้า กูมาตายอีกรอบ
หมอสามเมตร หกเมตรเอาหนีไปละ เออ
โอ้ย ตึงมือจังวะ
We are losing objective Edward.
อ้าวไอ้เหี้ยโดนยิงตายก่อนกำลังจะถึงเลยหมอ
ผมกำลังจะไปช่วย ชุบหมอเพื่อชุบหมอ
เออ หมอไม่ชุบหมอเพื่อให้หมอชุบ
อ้าหมอ
ชุบแม่งอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลยกูเนี่ย โอ้
We are losing objective Edward.
เพื่อนเล่น
ไอ้หัวเพื่อนแตกไปดิ
เพื่อนตายกันเต็มเลยเบียดเอ้ย อยากแทงเข้ามามานานแล้ว
เฮ้ยระเบิด
อ่า
เอา
เราจะเล่นสักหน่อยอ่ะ
อ้าว
ใจเย็นโค
We are losing objective Duff.
จุดอี เอาเวียน โอ้ กูผู้กำลังจะไปชุบเพื่อนแล้วกูตาย
รถม้าสองคน ไม่ใช่รถม้าขี่ม้า เป็นอะไรกับรถม้าเนี่ย
อยากนั่งเหรอผม
<laughs> อยากลองอยู่นะ ไม่เรากำลังชิบหาย ไม่ได้ชุบใครเอ๊ะ หมอ
หมอตายแล้ว หมอดูเอสเซลเล่น
หมอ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 เออ
หมอไม่อยู่ใกล้ๆเลย
และนี่เมื่อหมออยู่กับหมอ
มีหมออยู่คนเดียวพี่ เวนตายไปซะหน้าหมา
We have lost objective Duff.
เอาเพื่อนไม่รอชุบว่ะ โอ้โดนยิงอ่ะ
<laughs> หมอ หมอ
โดนใครยิงอ่ะ
ทางซ้ายนู่นน่ะ ทางจุดดีอ่ะ
โอ้โหผ่านมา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 
เออชุบหน่อย ชุบหน่อย
กูจะตายโอ้แป๊บนะ
ชุบหน่อย ชุบหน่อย อ้อหมอ
หมอชุบไม่ได้ หมอชุบอีกคนหนึ่งได้
ตื่นมาแล้วก็ตายเลย
เล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ อืมเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบ ปันไม่ตาย
หมอกำลังไป
มาเร็วหมอ
หมอกำลังมา หมอหมอมาแล้วแต่มึงไปเกิดอื่นโอ้ shit อ่าสอง
Lass mich deine Wunden versorgen! Erste Hilfe, nimm schon!
เวนเลยชุลมุน
หมอกำลังไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hier! Erste Hilfe für dich!
โอ้ โอ
Ich krieg dich wieder hin!
้ โอ้ย ว้า
บอกตรงว่าไม่รู้จะทำเฮี้ยอะไรเลยเมื่อกี้
อืม
ทั้งม้าทั้งคนอยู่ข้างหน้าแล้วก็เพื่อนที่จะชุบ
ทั้งม้าทั้งคน ทั้งต้องชุบต้องนู่นนี่ <laughs> เยอะชิบหาย
Ich flick dich zusammen.
โอ้โห
อ้อ มันเก่งไหมคนขับม้าเนี่ย
กูโดนใครอีกมั้งเนี่ยโอ้โหข้างหลัง โดนได้ไงวะ โอ้โหคนให้ชุบมีเป็นร้อย
Soll ich mir die Wunde mal ansehen?
โอ้โหหมอทั้งนั้นเลยบุคลากรอันทรงคุณค่า ตื่นขึ้นมานายไม่ต้อง
Versorg deine Wunden!
เอาหิวไป
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
อ่า พี่ตายอีกแล้ว สวัสดีครับ
Damit kommst du auf die Beine.
คอมจอฟ้าครับผม
ฮะ
คอมจอฟ้าไปแล้ว
อะไรนะ
คอมจอฟ้าไปแล้ว
ไม่นะครู
พักก่อนนะครับผมพักคอมก่อนนะแล้วไปกินข้าว
อ่ะ
โอเคไปเจอกัน
โอ้ย อ้าวเชี่ยไม่ไหวแล้วเวท เออ ลุกขึ้น มาลุกขึ้น
Lass mich deine Wunden versorgen!
โอ้ยไปครับ อ้าวไม่ไหวแล้วอือ หมอ เก้าเมตรหมอ หมอเก้าเมตร ลุกขึ้นมา
Ich sehe mir die Wunde mal an.
เออ โดนหลังยิง เบ้อ
We are losing objective Edward.
อ้าวตายพอดีเลย